สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องไปดู พิพิธภัณฑ์ที่วอชิงตัน ดีใจมากเพราะว่า ปิดเทอมของแซมมี่อยู่แล้ว เมื่อวานส่งงานวิจัยเสร็จ แล้วก็ปิดเทอม วันนี้กับพรุ่งนี้ ว่างสบาย วอชิงตันดีซีเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งงานมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย เอ่อจะไปหาพิพิธภัณฑ์เพราะว่า เอ่อ well เพราะว่ามันหนาว <laughs> เอ่อแล้วก็ สมัครเข้าพิพิธภัณฑ์หลายแห่งได้ฟรีนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมน่าจะเป็นเพราะว่า พิพิธภัณฑ์ที่นี่เป็นส่วนรัฐบาลอยากให้ ประชาชน เข้าฟรีไปไปเรียนรู้ อะไรอย่างนี้เลย so uh, yeah, ไปด้วยกันเถอะ พิพิธภัณฑ์ที่นี่ ชื่อว่า Planet Word นะคะ ก็คือ ดาวเคราะห์คำศัพท์ โอ้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มี มี เรื่องเกี่ยวกับ ภาษาเป็นพิพิธภัณฑ์ภาษาก่อน ตื่นเต้นจะไม่ตื่นเต้นมากๆคิดว่าจะจะน่าสนใจมากๆ โลกโลกคำศัพท์ ดาวเคราะห์คำศัพท์ก็ก็ดีสนุกสนุกดีนะคะ วันนี้จะไปอีกที่หนึ่งไปอีกพิพิธภัณฑ์ เข้าแล้ว พิพิธภัณฑ์นี้ก็คือเอ่อแกลเลอรี่แกลเลอรี่ภาพเหมือน แห่งชาตินะคะ เป็น National Portrait Gallery มีที่นั่งสวยๆ อ่ะเหนื่อยแล้ว <laughs> นั่งพักก่อน เอ่อนั่งพักก่อนกลับบ้านนะคะ <laughs> ฮัลโหลค่ะทุกคนวันต่อมาแล้ว กำลังอุ๊ oh no แมส <laughs> แมสแมสจะหาย เอ่อ กำลัง เดินไป อีกสองพิพิธภัณฑ์วันนี้ อืม คิดว่าตอนแรกจะไป ไป พิพิธภัณฑ์ เอ่อเจ้าของ แรกของสหรัฐอเมริกานะคะ เป็น American Indian นะคะ อ่าแล้วก็ต่อไป น่าจะไป โอ้ สวย <laughs> น่าจะไปอ่า พิพิธภัณฑ์ Natural History อะไรนะ เอ่อ ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ
Has been playing around birdcage.
Yeah.
Yeah, right to the ground.
Okay, and just measure how
Long the um, diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
นะคะแค่นี้แหละเราเราจะ กลับบ้านแล้วไปกินข้าวดีกว่า <laughs> กลับไปสถานที่ รถไฟใต้ดินแล้วก็ นั่งรถไฟกลับบ้าน หิวข้าว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย